นับครับในช่วงปลายยกสี่เอาเมาเมาไม่ไหวครับจบยกสี่ครับเพชรศิลาวออุรชาครับ กลับมาชนะน็อกชัดชัยดาบรันสารคามครับ โอ้โหเดี๋ยวดูครับ จังหวะดักหลายรอบแล้วนะครับแต่ว่ามาสำลิดผลนี่ศอกสุดท้ายครับ
เอาละครับดูนะครับคู่นี้นะโอ้โหสามยกนี่เบียดสู้กันอย่างสนุกนะครับจังหวะสุดท้ายดูภาพช้าๆ จังหวะเตะหลุดนี่โดนแทงนะครับแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับโอ้งัดเข้าไป ไปคางซ้ายอีกแล้วนะครับ โอ้โหศอกนี้นี่เต็มเต็มเลยนะครับเข้าเต็มปลายคางเลยครับ เรียบร้อยเลยนะครับป๊อกเข้าไปโอ้โหฟันไปทั้งตัวครับ หล่นเลยครับ พยายามจะขึ้นมาแต่ว่าสภาพไม่มีแล้วครับ เต็มปลายคางครับลูกนี้ ถือว่าเข้าหลวมไปหน่อยครับ